สวัสดีครับ ในคลิปนี้ครับจะมาสอนวิธีการติดตั้ง ตัวระบบนะครับ ตัว พี เอช พี นะครับ เราเสร็จแล้วเราก็ได้ดาวน์โหลดตัวโปรแกรมมานะครับ ตัวระบบมาตรงนี้นะครับ ให้เรากดคลิกขวานะครับ แล้วก็ extract here ก็จะได้ไฟล์ตัวระบบมาครับ อันนี้ ไฟล์ระบบ ทีนี้สองเราต้องไปติดตั้งตัวเซิร์ฟเวอร์จำลองก่อนนะครับ ก็คือ XAMPP นะครับ มาที่ Google นะครับ แล้วพิมพ์คำว่า XAMPP ลงไปครับ นี่ครับ XAMPP ครับ XAMPP เสร็จแล้วก็ Enter ครับ แล้วก็กดดาวน์โหลดตรงนี้ก็ได้ พอมาที่ XAMPP ดาวน์โหลดแล้วเนี่ย ให้เราเลือกเวอร์ชันเจ็ดนะครับ เราก็กดดาวน์โหลดนะครับ เวอร์ชันเจ็ดอะไรก็ได้ เจ็ดสาม เจ็ดสี่ แต่นั้นเป็น เจ็ดสี่ นะครับ เวอร์ชันแปดไม่เอานะครับ ก็ ดาวน์โหลดมานะครับ พอดาวน์โหลด ดาวน์โหลดเสร็จเราก็ไม่ต้องทำอะไรครับ ติดตั้งปกติครับ next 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 อย่างเดียวนะครับ next ไปเรื่อยๆนะครับ พอเราติดตั้งเสร็จแล้วเนี่ย ให้เรา copy ครับไฟล์ นี่ครับ ที่เราแตกไฟล์ออกมาเนี่ยโฟลเดอร์เนี่ย คลิกขวาครับ คัดลอก เสร็จแล้วก็ไปที่ ไดรฟ์ C ครับ เราเลือกคำว่า XAMPP ครับ XAMPP XAMPP นะครับ ของที่เราโหลดมาอาจจะไม่มี ห้า กับ เจ็ด นะครับ เป็นอาจจะเป็น XAMPP เปล่าๆนะครับ ก็ให้คลิกเข้ามา เสร็จแล้ว ให้มาที่ XAMPP Control ตรงนี้เห็นไหมครับ ที่จริงแล้วลงโปรแกรมครั้งแรกอะมันจะขึ้นให้เราเลยนะครับ ไม่ต้องกดก็ได้ ถ้าลงครั้งแรกนะ เสร็จแล้วกด Start สองอันบน ให้มันขึ้นพอร์ตนะครับ ถ้าขึ้นพอร์ตตรงนี้แสดงว่าใช้งานได้แล้ว ถ้าใคร error สีแดงตรงนี้เดี๋ยวก็ต้องแก้นะครับว่าเป็นเพราะอะไร ถ้าใครมีปัญหามาที่ htdocs ครับ เอาไฟล์ที่เรา copy มาเมื่อกี้ครับมาวาง โอเคครับ มาวางเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย จะได้ชื่อใช่ไหมครับ เราจะ rename ก็ได้ครับ เปลี่ยนชื่อเป็นว่า project อย่างนี้ครับ จะได้ง่ายๆนะ project หรือจะชื่อไฟล์ว่าอะไรก็ได้แล้วแต่เรา ต่อมาครับไปที่เบราว์เซอร์นะครับ พิมพ์ตรงนี้ครับ ช่อง ยู อาร์ แอล ตรงนี้นะครับ พิมพ์ไปว่า หนึ่งสองเจ็ดจุดศูนย์จุดศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ Enter มันจะขึ้นเป็น XAMPP Dashboard นะครับ ตัว XAMPP เสร็จแล้วไปที่ phpMyAdmin ครับ ให้เราไปติดตั้งฐานข้อมูลก่อนนะ ไปที่ phpMyAdmin อ่า จะเข้ามาแล้วที่ฐานข้อมูล คราวนี้ให้เรามาที่ไฟล์โฟลเดอร์ที่เราวางไว้เมื่อกี้นะครับ ที่เราอาจจะเปลี่ยนชื่อหรือไม่เปลี่ยนชื่อนะครับ ไปที่โปรเจกต์ จะมีคำว่า พี เอช พี เห็นไหมครับ อ่า เข้ามา เข้ามาตรวจสอบดูโอเค ตัวนี้ไม่มีอะไรนะครับ คราวนี้ให้เรามาที่ไฟล์คำว่า include นะครับ จะมีคำว่า connect เปิดด้วยโปรแกรม edit นะครับ ขึ้นมา ตรงนี้เห็นไหมครับ เป็นชื่อฐานข้อมูล เราจะเปลี่ยนเป็นชื่ออะไรก็ได้นะครับ ตรงนี้ แล้วแต่เรา ถ้าเราจะเอาชื่อนี้เลยก็ได้นะ ก็ copy มา แล้วก็ปิดไปนะครับ แล้วก็หน้านี้ก็ back กลับมานะครับ มาที่ database ครับ นี่คือไฟล์ database ให้เราไปที่ database ครับ แล้วก็ database name คลิกขวา แล้วก็วางครับ ชื่อ database กด create นี่ครับ มาที่ database ตรงนี้แหละ ต่อมาไปที่ import พอ import แล้วเปิดโฟลเดอร์ครับ database เห็นไหมโฟลเดอร์ database เอา database เนี่ยวางนะครับ วางลงไปเลยนะ วางลงไปเลย แล้วตรงนี้ครับ มันจะขึ้นคำว่า success เรียบร้อยแล้ว กด refresh ทีหนึ่ง ก็จะเจอ database ครับ มี user เห็นไหมครับ มี database ตามนี้ คราวนี้เรามาเรียกหน้าตาของงานกันดีกว่านะครับ database งาน เราให้เราพิมพ์ หนึ่ง สอง เจ็ด จุด ศูนย์ จุด ศูนย์ จุด หนึ่ง slash project นะครับ slash ตามด้วยชื่อโฟลเดอร์ที่เราสร้างตั้งไว้นะครับ ตรงนี้ project ก็พิมพ์ลงไปเลยครับ อ่า พอพิมพ์นะครับ หนึ่ง สอง เจ็ด จุด ศูนย์ จุด หนึ่ง slash project นะครับ ก็ขึ้นหน้านี้ขึ้นมานะครับ เห็นใช่ไหมครับ เรียบร้อยแล้ว ต่อมาก็กดเข้าสู่ระบบครับ ก็เข้ามาหน้าที่แอดมิน ครับ ก็เรียบร้อยนะครับสำหรับการติดตั้งตัวระบบนะครับ เราจะมาอธิบายตัวโปรแกรมนะครับ ตัวระบบนะครับ ระบบเก็บ เก็บส่งพัสดุนะครับ เวลาเรามีพัสดุที่ส่งมาจากเคอรี่ไปรษณีย์ Shopee พวกนี้นะครับ มาส่งมาที่องค์กรของเราเนี่ย เราก็ต้องเดินไปที่ไปที่จุดองค์กรของเรานะครับ ตรงจุดที่ไปรษณีย์มาส่งเนี่ย ในบริษัทเราหรือว่าในสถานที่ทำงานของเราเนี่ย คราวนี้เราก็ต้องเสียเวลามานั่งดูครับว่าเฮ้ยของมาส่งหรือยัง หรือว่ามีคนโทรมาแจ้งนะครับ คราวนี้เราก็ทำระบบขึ้นมาว่าเฮ้ยให้ทุกคนเนี่ยดูเข้ามาในระบบได้เลยนะครับ แล้วก็แจ้งมาทางไลน์นะครับ ว่าเวลามีของมาส่งที่ทำงานของเราแล้วนะครับ โดยที่เราไม่ต้องมานั่งเดินดูให้เสียเวลานะครับ หรือว่าโทรหากัน อ่ะคราวนี้เรามาดูกันเลยดีกว่าครับ หน้าแรกเนี่ยก็จะเป็นหน้าบอกนะครับว่ามีของอะไรมาส่งบ้างครับ โดยสามารถเอ่อซอสได้ตามแผนกนะครับ แบบนี้ ก็กดค้นหาได้นะครับ นี่ครับก็เป็น Data Table คราวนี้เข้าไปเข้าไปในระบบดีกว่าครับเข้าสู่ระบบ ครับ ว่าทำงานระบบทำงานยังไงนะครับ ก็ไปที่ แอดมิน ครับ แล้วก็ password ครับ หนึ่งสองสาม นะครับ คราวนี้ก็เป็นหน้า dashboard ธรรมดาธรรมดาครับ ไม่มีอะไรนะครับ หน้า dashboard ก็จะบอกว่ามี เจ้าหน้าที่กี่คนนะครับ มีกี่แผนก มีพัสดุกี่อันแล้วนะครับ คราวนี้ไปที่ผู้ใช้งานก่อนนะครับ เข้ามาที่ผู้ใช้งาน เพิ่มผู้ใช้งาน เราก็สามารถเข้ามาเพิ่มผู้ใช้งานได้นะครับ ว่า ในบริษัทเรามีใครบ้างนะครับ สมมติว่าผมลบทิ้งก่อน เราสังเกตดูครับว่าเราลบทิ้งไม่ได้นะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันมีพัสดุค้างอยู่ในระบบนะครับ เนี่ย มันมีเจ้าของอยู่ครับ ก็เลยไม่สามารถลบได้อ่ะเดี๋ยวเราลบไปที่พัสดุก่อน ลบพัสดุก่อน เราค่อยมาลบคนนะครับ เห็นไหมครับ คนถึงจะลบได้ อ่ะผมลบหมดแล้ว ตอนนี้ เราจะมาเพิ่มพนักงานนะครับ ก่อนเพิ่มพนักงานเรามาเพิ่มแผนกก่อนนะครับ มาเพิ่มแผนกก่อน อ่ะผมลบแผนกให้หมดเลย เหลือ webmaster ไว้อันเดียวพอ ต่อไปเราก็เพิ่มแผนกก่อนนะครับ อ่า เช่นมีการเงินนะครับ มีการเงิน มีช่าง อ่า นี่ครับ สมมติมีสองแผนกนะครับ ต่อมามาเพิ่มผู้ใช้งานครับ อันนี้ก็เป็นการอัปโหลดรูปผู้ใช้งานนะครับ อ่า เราก็กดเบานะครับ อัพรูปไป เสร็จแล้วก็ชื่อ ชื่อผู้ใช้งานนะครับ ก็อาจจะเป็นผู้ใช้งานของรหัสของพนักงานเขานะครับ อาจจะเป็น เป็นรหัสพนักงานก็ได้ครับ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับ รหัสผ่าน ศูนย์ศูนย์หนึ่ง รหัสพนักงานก็ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง อะไรอย่างนี้ครับ ชื่อ นาย พนักงานธรรมดา แผนกครับ การเงิน เป็นพนักงานธรรมดานะครับ กดบันทึก เห็นไหมครับ ก็เข้ามาแล้ว มีพนักงานหนึ่งคนแล้ว คราวนี้พนักงานก็กดลบหรือแก้ไขก็ได้นะครับ สมมติว่าวันหนึ่งเขาย้ายแผนกครับ ไม่ใช่การเงินแล้วเขาอยู่ซ่อมบำรุงนะครับ เห็นไหมแผนกเขาก็เป็นซ่อมบำรุงแทนแล้ว ต่อมามีพัสดุเข้ามาครับ อ่า พัสดุเข้ามาปุ๊บ กดคำว่าเพิ่มพัสดุ เราจะอัปโหลดรูปหรือไม่อัปโหลดรูปพัสดุก็ได้นะครับ พัสดุเนี่ยส่งมาหาใครครับ มาหานายธรรมดานะครับ เนี่ยนายธรรมดา นายพนักงานธรรมดาครับแผนกซ่อมบำรุง รายละเอียดนะครับก็เป็นกล่อง พัสดุกล่องใหญ่ อะไรก็ว่าไปนะครับ หมายเลขพัสดุ มีไหมไม่มีก็ ขี้เกียจขีดไม่ขี้เกียจเขียนก็ขีดไปนะครับ ถ้ามีก็เขียนไปครับ จะเป็น e t หนึ่ง แล้วก็ t h อะไรก็ว่าไปครับ เรากดบันทึก นี่ครับมันก็เข้ามาแล้ว คราวนี้เราไปดูที่หน้าบ้านนะครับ ดูที่หน้าบ้าน เห็นครับมันก็มีพัสดุเข้ามา ก็ search ครับ ของแผนกพัสดุของแผนกช่างซ่อมบำรุงครับก็จะมีพัสดุถึงใครครับ ถึงนายธรรมดา คราวนี้เรา add เพิ่มมาอีกนะครับ add ไปอีกคนหนึ่งนะครับ ศูนย์ศูนย์สอง ศูนย์ศูนย์สองนะครับ รหัสพนักงานศูนย์สอง ชื่อนาย อนุมัติห้องประชุมแล้วกันนะครับ เป็นแผนกการเงินนะครับ มาแล้วสองคน มีการเงินซ่อมบำรุง คราวนี้ไปที่พัสดุครับเพิ่มพัสดุเข้ามาใหม่ ส่งถึงที่นายอนุมัติครับ เลขพัสดุ T ซองเล็กไปก็ว่าไปครับ ถึง ก็เข้ามาแล้ว ต่อมาครับเราก็ไปที่หน้า search ดูเห็นไหมก็ขึ้นมาสองคน แล้วก็ search ครับการเงิน มีของใครเข้ามาแล้ว ซ่อมบำรุงมีของใครเข้ามาแล้วประมาณนี้นะครับ หรือว่ากด search ดูก็ได้ครับ ชื่อครับ search ตามชื่อ search ตาม รหัส อี ที หนึ่งสองห้า เห็นไหม ต่อไปเรามาลองใช้แจ้งตาแจ้ง เตือนในไลน์นะครับ แจ้งเตือนในไลน์ให้เราใส่โทเค็นลงไปนะครับใส่โทเค็นลงไปเลย นะครับ มันก็จะแจ้งเตือนในไลน์เดี๋ยวทำทำให้ดูนะครับ เห็นไหมครับก็จะมีพัสดุแจ้งเตือนมาแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลอง เพิ่มพัสดุใหม่นะครับ เพิ่มไปที่นายอนุมัตินะครับเลขพัสดุคือสาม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 นะครับ รายละเอียดใส่เข้าไป กดบันทึกครับ เห็นไหมครับมันก็แจ้งมาที่ไลน์เลยทันทีนะครับ มีพัสดุใหม่หมายเลขพัสดุสามถึงนาย แค่นี้ครับ เสร็จแล้ว ก็จบไปเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ ตัวระบบ เป็นระบบอะไรดีครับ เป็นระบบแจ้งนะครับ แจ้ง ครับเป็นระบบแจ้งเตือนว่า มีพัสดุหรือว่ามีสิ่งของเข้ามาส่ง นะครับ ให้ให้เรานะครับ